สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อก็จะมาแนะนำปุ๋ยขายดีของกิฟฟารีนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ขายดีมาก นั่นก็คือโบโรแคลนะคะ โบโรแคลเป็นปุ๋ยธาตุอาหารรองนะคะ ประกอบไปด้วยธาตุอาหารรองสองตัว นั่นก็คือแคลเซียมแล้วก็โบรอนนะคะ อัตราส่วนก็คือว่าแคลเซียม เก้าเปอร์เซ็นต์ โบรอน สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แคลเซียมจะอยู่ในรูปของแคลเซียมคีเลตนะคะ และโบรอนจะอยู่ในรูปของโบรอนที่สามารถละลายน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบออกฤทธิ์แบบเต็มๆเลยนะคะ โบโรแคลช่วยบำรุงพืชในเรื่องของอะไรนะคะ โบโรแคลช่วยบำรุงพืชในเรื่องของช่วยแตกราก ช่วยเพิ่มแล้วก็สร้างเซลล์ของของพืชนะคะ ทำให้พืชแข็งแรง ทำให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะ และช่วย ผสมเกสรนะคะ เพิ่มอัตราการติดผล ช่วยยังไงก็คือว่าจะไปช่วยเพิ่ม การผลิตหรือว่าการงอกของตัวเกสรตัวผู้ ให้ไปผสมกับเกสรตัวเมียจึงช่วยเพิ่มอัตราการติดลูกด้วยนะคะ ช่วยป้องกัน ดอกและผลร่วงเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้จะไปช่วยทำให้ผนังของของพืชแข็งแรง เพราะฉะนั้นจะทำให้ขั้วเหนียวด้วยลูกจะโตหรือว่าลูกจะดกขนาดไหน ถ้าขั้วเหนียวขั้วแข็งแรง ก็ไม่ทำให้ดอกและผลร่วงใช่ไหมคะอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือว่าจะช่วยป้องกันไม่ให้เปลือกของผลไม้หรือว่าของผลผลิตของเราเนี่ยค่ะ แตกเป็นเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือจะทำให้แบบเปลือกของผลไม้แข็งแรงนะคะ โตขนาดไหนขยายขนาดไหนก็ไม่ทำให้เปลือกแตกนะ อันนี้ก็คือจะช่วยจะช่วยเกษตรกรในเรื่องของเปลือกผลไม้แตกหรือว่ามีการช้ำเวลาขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีเลยนะคะเนาะอัตราการใช้ก็คือว่าใช้ ห้าถึงสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แนะนำให้ใช้กับพืชทุกระยะเลยตั้งแต่ระยะเริ่มต้นอของการปลูกช่วยบำรุงรากอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ ทำให้ลำต้นบำรุงต้นบำรุงใบและบำรุงดอกด้วยช่วยลดการหลุดร่วงของดอกช่วยติดลูกเพิ่มการติดลูกผสมช่วยผสมเกสรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือตอนที่ ต้นออกออกผลออกผลนั่นก็คือว่าจะช่วยให้เหมือนกับว่า ลูกโตขยายแต่ว่าไม่ทำให้เปลือกแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้แนะนำให้ใช้กับธาตุอาหารหลักของพืชตามระยะเนาะแล้วก็ ใช้คู่กันกับสารเสริมประสิทธิภาพหรือว่าเกรดกินของเราแล้วก็โบโรแคลเสริมเข้าไปทุกระยะเลยค่ะเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะคะว่าอ้อจะเอาอะไรมาแนะนำให้ฟังอีกนะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะไปขายโบโรแคลต่อแล้วค่ะ